เจอรูปแบบ pattern ลักษณะนี้ แต่ทำไมราคาของเขาถึงย่อลงล่ะ พี่ๆรู้จักรูปแบบ Price Pattern ไหมครับ Price Pattern คืออะไรฮะ Price Pattern นะครับคือรูปแบบการเรียงตัวกันของกราฟแท่งเทียนนะครับ ซึ่งเกิดเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งจะสะท้อนจากพฤติกรรมและราคาในอดีตนั่นเอง ซึ่งหากราคาของเขาสามารถทะลุแนวต้านหรือแนวรับได้ครับ พี่ๆก็อาจจะมีโอกาสได้หุ้นที่ราคาของเขามีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงได้นั่นเองนะครับ และเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนกันนะครับ ในส่วนของ Price Pattern ที่พี่ๆนักลงทุนมีโอกาสได้เจอบ่อยในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆได้เรียนจนจบครับ พี่ๆอะครับอาจจะมีหุ้นหนึ่งตัวนะครับที่พี่ถืออยู่ครับ เป็นตาม Price Pattern ที่ผมสอนหรือเปล่า และถ้าเกิดเราเจอในลักษณะนี้เมื่อไหร่ครับ พี่ๆก็สามารถจับสัญญาณหาจุดซื้อหรือจุดขายได้นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
เนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้นะครับ Price Pattern Pattern ที่นักลงทุนอาจจะได้เจอบ่อยนั่นเองนะครับพี่ๆนักลงทุนหลายๆคนนะครับ ก็คงจะรู้จักในส่วนของ Price Pattern ใช่ไหมครับ Price Pattern นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่พี่ๆนักลงทุนสายเทคนิคต้องได้เจอกันครับอ่ะสำหรับพี่ๆที่รู้จักอะครับก็คงพอจะเข้าเข้าใจคร่าวๆแล้ว แต่พี่ๆยังไม่รู้จักอะครับ Price Pattern คืออะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันก่อนนะครับ Price Pattern คืออะไรครับ Price Pattern นะครับคือรูปแบบการเรียงตัวกันนะครับของกราฟแท่งเทียน ซึ่งเกิดเป็นรูปแบบต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวการเกิดรูปแบบต่างๆ ของกราฟแท่งเทียนเนี่ยครับหรือในส่วนของ Price Pattern นี้นะครับ จะเกิดมาจากการสะท้อนของพฤติกรรมของราคาในอดีตครับ หากราคาของเขาสามารถทะลุแนวต้านหรือแนวรับได้ครับ ราคาของเขาก็มีโอกาสนะครับ หรือมีแนวโน้มนะครับ ที่จะปรับลงหรือปรับขึ้นได้นั่นเองนะครับ ซึ่งรูปแบบนี้ครับก็จะเป็นตรงตามลักษณะของ Price Pattern นั่นเองนะครับ และ Price Pattern ที่คลิปนี้นะครับที่เราจะมาสอนด้วยกันนะครับ คือ Price Pattern อะไรฮะ ในคลิปนี้นะครับที่เราจะมาสอนด้วยกันนะครับ คือ pattern สามเหลี่ยมปากอ้านะครับ หรือ Broadening Formation นั่นเองนะครับ pattern นี้นะครับถือว่าเป็น pattern หนึ่งนะครับที่พี่ๆนักลงทุนเล่นหุ้นนะครับ มีสิทธิ์ได้เจอบ่อยนั่นเองนะครับ pattern สามเหลี่ยมปากอ้านะครับหรือ Broadening Formation นะครับเขาจะมี สอง รูปแบบครับ รูปแบบแรกครับคือรูปแบบ up trend หรือในตัวอย่างนี้ครับกับรูปแบบที่สองนะครับคือรูปแบบ down trend กับตัวอย่างที่ สอง ที่จะมาดูด้วยกันนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาอธิบายในส่วนของ up trend ก่อนนะครับ รูปแบบ pattern นี้ไม่ยากครับ เริ่มแรกเลยครับ เราต้องจับจุดจุดแรกครับ เราต้องดูในรูปแบบของแนวโน้มขาขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับ หลังจากเราได้รูปแบบแนวโน้มขาขึ้นมาเรียบร้อยครับ เราสังเกตที่จุดสูงนะครับ หรือเรียกง่ายๆครับคือจุด high ครับอีกจุดหนึ่งคือจุดต่ำครับ หรือจุด low ครับจุด high ของเขาครับ หรือจุดสูงของเขาครับทำ higher high นะครับ หรือมีลักษณะที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับ แต่จุดต่ำของเขาครับทำ lower low ครับ หรือจุดต่ำของเขามี ลักษณะอะไรฮะ ลักษณะต่ำลงเรื่อยๆนั่นเอง จุด high ของเขาทำ higher high แต่จุดต่ำของเขาทำ lower low นะครับ สังเกตง่ายๆเนี่ยตัวอย่างนี้เลยฮะ แต่สังเกตใช่ไหมฮะ จุดสูงของเขาครับมันมีลักษณะยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตในจุดต่ำล่ะ จุดต่ำของเขาครับ เกิดลักษณะอะไรฮะ lower low ใช่ไหมฮะ ลักษณะต่ำลงมาเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็จุดหนึ่งที่ต้องดูกันนะครับ ถ้าเกิดราคาของเขาอะครับ เกิดหลุดแนวรับที่เราตั้งไว้อะครับ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ การหลุดคือลักษณะตรงไหนฮะ ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ที่ราคาของเขามันหลุดแนวรับที่เราตีไว้ครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ เห็นในตัวอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงไปพร้อมกันนะครับ ตัวอย่างจริงนะครับหุ้น เอส ซี ซี ครับ สังเกตเห็นตั้งแต่ช่วงแรกของราคาของเขาเลยนะครับ จะสังเกตใช่ไหมฮะเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นนะครับเขาก็มีการขึ้นย่อขึ้นย่อครับ แต่สิ่งที่ผมอยากให้พี่ๆดูด้วยกันนะครับ คือจุดสูงและจุดต่ำของเขาครับ เริ่มแรกนะครับ เราดูจุดสูงก่อนนะครับ จุดสูงของเขาเป็นลักษณะอย่างไรฮะ จุดสูงของเขามีลักษณะที่เป็นลักษณะของการยกตัวสูงขึ้นนั่นเอง และถ้าเกิดเราสังเกตในจุดต่ำของเขาล่ะ จุดต่ำของเขานะครับ มีลักษณะที่เป็นลักษณะของการย่อลงมานั่นเองนะครับ หลังจากได้จุดสูงและจุดต่ำนี้เรียบร้อยแล้วครับ เราตีนะครับ ในส่วนของจุดสูงและของจุดต่ำนะครับ อันนี้จะเป็นทีละเส้นนะครับ ตีจุดสูงเรียบร้อยครับ ตีจุดต่ำเรียบร้อยครับ เราจะได้รูปแบบของรูปสามเหลี่ยมอะไรฮะ สามเหลี่ยมปาก อา นั่นเองนะครับ หลังจากได้ลักษณะนี้เรียบร้อยครับ เขาเป็นลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ ราคาของเขาหลุดแนวรับเมื่อไหร่ครับ พี่ๆสามารถตีตรงนี้ของเขาครับ เป็นจุดอะไรครับ ขายได้นั่นเองนะครับ ดูไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับ pattern นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างตัวถัดไปกันครับ ตัวอย่างตัวถัดไปนะครับ สังเกตด้วยกันเลยฮะ ลักษณะราคาเขาเป็นยังไงฮะ ขึ้นย่อขึ้นย่อเลยฮะ แต่ถ้าเกิดเราดูดีๆมันเป็นยังไงฮะ จุดสูงของเขามีลักษณะยกตัวสูงขึ้นครับ แต่จุดต่ำของเขามีลักษณะย่อตัวลงต่ำลงเรื่อยๆนั่นเอง ดูไม่ยากครับเนี่ยฮะ จุดต่ำของเขามีลักษณะย่อตัวลงต่ำใช่ไหมฮะ แต่จุดสูงของเขาอะครับ มันมีลักษณะยกตัวสูงขึ้นนั่นเอง ตรงเนี้ยเราก็เป็นการบอกได้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราตีเส้นของเขาอะครับ จุดสูงตีเส้นของจุดสูงครับ จุดต่ำตีเส้นของจุดต่ำครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไปดูในส่วนของเส้นของเขาอะครับ เส้นของเขามีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมเปิดปากอ้าหรือเปล่า ถ้าเกิดตรงตามลักษณะนี้เมื่อไหร่ครับ เขาเป็นลักษณะของหุ้นแนวโน้มขาขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดราคาของเขาหลุดแนวรับที่เราตีไว้เมื่อไหร่อะครับ เราก็บอกได้ครับว่าเนี่ยตรงกับ pattern สามเหลี่ยมเปิดปากอ้าเรียบร้อยแล้ว พี่ๆก็สามารถตีตรงนี้ของเขาอะครับ เป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ เราไปดูในส่วนของ downtrend กันดีกว่าครับ ว่าลักษณะ downtrend ของเขาเป็นอย่างไรฮะ uptrend ของเขาคือเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ แต่ในส่วนของ downtrend นะครับ สิ่งที่เราต้องดูกันครับ คือลักษณะของเขาต้องเป็นแนวโน้มขาลงมาก่อนนั่นเอง และในส่วนของจุดสูงและจุดต่ำของเขาล่ะ จุดสูงของเขาครับจะทำ higher high เช่นเดียวกันครับ แล้วก็จุดต่ำของเขาจะทำ lower low ครับ และถ้าเกิดราคาของเขาครับ สามารถทะลุแนวต้านที่ตีไว้ได้ พี่ๆก็สามารถตีตรงนี้ของเขาครับ เป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ดูในตัวอย่างเลยครับ เขาต้องเป็นแนวโน้มอะไรฮะเขาต้องเป็นแนวโน้มขาลงมาก่อนนั่นเองนะครับ หลังจากเป็นแนวโน้มขาลงมาเรียบร้อยครับ เราสังเกตในส่วนของจุดสูงแล้วก็จุดต่ำครับ จุดต่ำของเขาเป็นยังไงฮะ จุดต่ำของเขาอะครับ มันเป็นลักษณะของ lower low ครับ แต่ถ้าเกิดจุด high อะครับหรือจุดสูงของเขาครับ เป็นลักษณะของ higher high นั่นเอง ถ้าเกิดเราตีสามเหลี่ยมเรียบร้อยครับ เราจะได้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมเลยฮะแล้วสามเหลี่ยมปากอ้านะครับ หรือตัว broadening formation นั่นเองนะครับ หลังจากได้ลักษณะอย่างนี้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดราคาของเขาครับ สามารถทะลุแนวต้านขึ้นมาได้ ตรงนี้พี่ๆสามารถตีเป็นจุดอะไรครับ เข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างไปด้วยกันครับ จากตัวอย่างเลยฮะสังเกตนะครับเขาเป็นแนวโน้มขาลงมาก่อนใช่ไหมครับ ที่ผมบอกครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ up trend ต้องเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ down trend ล่ะ เราต้องดูเป็นลักษณะของแนวโน้มขาลงครับ หลังจากเป็นแนวโน้มขาลงเรียบร้อยแล้วเขามีการ rebound ย่อ rebound ย่อมาสักพักครับ สิ่งที่ผมอยากให้พี่สังเกตครับ คือในส่วนของจุดสูงและจุดต่ำฮะ จุดสูงของเขาครับดูกันไม่ยากครับเขามีลักษณะอะไรฮะ ยกตัวสูงขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดจุดต่ำล่ะ จุดต่ำของเขามีลักษณะย่อตัวลงมาเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดเราตีเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมเมื่อไหร่ล่ะ ราคาของเขาสามารถทะลุขึ้นได้ครับ พี่ๆก็สามารถตีตรงนี้ของเขาเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเอง หลังจากเราเข้าซื้อณตรงนี้ใช่ไหมฮะ มันบอกถึงสัญญาณกลับตัวครับ จากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้น และพี่ๆก็สามารถทำกำไรณช่วงนี้ได้นั่นเองนะครับ ไม่ยากใช่ไหมฮะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนกันเลยฮะเขาเป็นแนวโน้มขาลงมาก่อนใช่ไหมฮะ เราตีเส้นในส่วนของกราฟดูกันดีๆนะครับ เราจะได้สังเกตพฤติกรรมได้ครับ เราดูกันเลยง่ายๆเลยฮะ จุดสูงของเขามีลักษณะยกตัวสูงขึ้นครับ จุดต่ำของเขามีลักษณะย่อตัวลงมาเรื่อยๆ อันนี้จะตรงกับรูป pattern เลยฮะ สามเหลี่ยมปากอ้าครับ คือจุดสูงเขามีลักษณะสูงขึ้นนะครับ higher high จุดต่ำของเขามีลักษณะย่อลงนะครับ หรือ lower low ครับ หลังจากเกิดลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วครับ เราติดตามกันต่อนะครับ ราคาของเขาครับ หรือราคาปิดของเขาสามารถทะลุขึ้นได้ ตรงนี้พี่สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นะครับ หลังจากเข้าซื้อเรียบร้อยครับ เราก็สามารถทำกำไรในจังหวะในช่วงนี้ได้ใช่ไหมครับ ซึ่งบอกกันนิดนึงนะครับ ทั้งในส่วนของ up trend และ down trend นะครับ ในตัวของ pattern สามเหลี่ยมปากอ้านะครับ พี่ๆก็สามารถใช้ควบคู่กับ indicator ที่พี่ใช้งานอยู่ ซึ่งถ้าเกิดบางฟังก์ชันนะครับ หรือบาง indicator ที่พี่ใช้งานอยู่ครับ เกิดสัญญาณ bearish divergence หรือ bullish divergence นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณในการ confirm หรือเป็นสัญญาณในการช่วยดูได้ด้วยนั่นเองนะครับ เรามาสรุปเนื้อหากันดีกว่าครับ กับในส่วนของสามเหลี่ยมปากอ้า broadening formation นะครับ ลักษณะของเขาดูไม่ยากครับ ก็ที่ผมบอกเลยฮะ ลักษณะของเขาครับ ถ้าเกิดเป็นตลาดลักษณะของตลาดขาขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เราหาสัญญาณเลยฮะ ให้เราหาสัญญาณขายนั่นเอง แต่ถ้าเกิดลักษณะของเขาเป็นตลาดขาลงครับ ให้เราหาในส่วนของสัญญาณซื้อนั่นเองนะครับ ใช่ไหมฮะดูไม่ยากใช่ไหมฮะซึ่งการเกิดลักษณะนี้ครับเราก็ดูในส่วนของจุดสูงและจุดต่ำครับจุดสูงของเขาครับจะเกิด higher high ครับแต่จุดต่ำของเขาจะเกิดลักษณะของ lower low นั่นเองที่ผมบอกครับถ้าเกิดเป็นลักษณะตลาดขาขึ้นนะครับถ้าเกิดราคาของเขาครับหลุดแนวรับที่เราตีไว้พี่ก็ตีเป็นสัญญาณขายครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของตลาดขาลงครับถ้าเกิดราคาของเขาสามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ได้พี่ก็สามารถตีเป็นสัญญาณเข้าซื้อนั่นเองนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยครับพี่ๆก็สามารถใช้สัญญาณในการดูเนี่ยครับคู่กับสัญญาณ bearish divergence และ bullish divergence ได้นั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับกับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ